วันนี้ผมอยู่ที่ HOKA HOKA COFFEE BAR คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นที่อยู่หลังโลตัสใหญ่กลางเมืองอุบล ผมเชื่อว่าเยาวรุ่นอุบลทุกคนต้องรู้จักที่นี่อย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยไปแนะนำเลยนะครับ เพราะที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆมากๆ สวยทุกมุมเลยก็ว่าได้ เขาเปิดมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมนะเพิ่งมีโอกาสได้มาที่นี่เป็นครั้งแรก mood ดี แสงดี เครื่องดื่มก็อร่อย แล้วก็สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศอยากหนีความวุ่นวายนะครับไปจิบชากาแฟในคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นที่บรรยากาศมันแบบว่าเออ นี่ฉันอยู่โตเกียวหรือว่าอยู่ไทยกันแน่อะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศโดยรอบนะครับก็จะตกแต่งด้วยไม้ที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นมินิมอลมูจิ ในคริสต์มาสนี้นะครับไม่รู้จะไปไหนก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นหรือว่าปาร์ตี้กันที่นี่ก็ได้นะครับ เพราะว่าร้านเปิดถึง สอง ทุ่ม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าใครที่เพิ่งจะเลิกเรียน เลิกงานกำลังหาสถานที่พบปะผ่อนคลายก็แนะนำที่นี่แหละครับกับ HOKA HOKA COFFEE BAR และที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็อย่าลืมชวนผมไปด้วยนะครับเหงามากเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ